สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้เฮาสิพามายามเบ็ด เฮาใส่เบ็ดปลาไว้พร้อมเนาะ เบ็ดปลากับเบ็ดกบไว้ เฮาสิมายามเบิ่ง มันสิหมานบ่พี่น้อง นี่อยู่เนาะ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง โอ้ ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อยพี่น้อง นี่ ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้องนี่ ตัวน้อย ตัวน้อย แต้มที่ 1 แต้มที่ 1 รอบแรกนี่พี่น้อง แต้มที่ 1 นี่ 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 เห็นบ่พี่น้องนี่ หมาน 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 หมานอีกแล้วพี่น้องนี่ หมานอีกแล้ว แต้มที่ 1 พี่น้อง แต้มที่ 1 แต้มที่ 1 หมาน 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 เอาพี่น้อง เฮาสิมายามเบ็ดอีก รอบ 8 โมง รอบ 8 โมง เฮ้ย สมอยอยู่ แล้ว แล้ว อันนี้บ่หมาน บ่หมาน เบ็ดปลา เหยื่อหอยเชอรี่ ก็ยังสมอยคือเก่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย เหยื่อจนขึ้นมาเทิงพี่ โอ้ย เสียดาย หลุดแล้ว ตัวนี้ก็สมอยอยู่ทุ่งนา ตัวนี้ก็ยังสมอย เหยื่อก็ยังอยู่พี่น้อง ปลามันหลาบเลยนะ มันหลุด <laughs> มีปัญหาแล้วพี่น้อง โอ้ย อยู่ให้แน่แม่ อยู่ให้แน่เด้อ ปลาเกี้ยว เกี้ยว สิอยู่อยู่บ่เนี่ย ปลาบ่หรืออิหยังวะ นี่พี่น้อง จมเลย ยังอยู่บ่ ปลาหรืองูวะ มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง มันจะอยู่ ยังอยู่อยู่บ่นี่ ผู้ เบ็ดจะลงผู้ ปลาหรืองูวะ โอ้ ย่านแต่เป็นงูเท่านั้นแหละ โอ้ มันคือเกี่ยวนะนี่ มันแม่นอยู่บ่ปลาเนี่ย อยู่ไสพี่น้อง หลุด โอ้โกย หลุดซะ อู้ย เสียดายเด้ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเบ็ด มาเบิ่งเบ็ด มันสิหมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ยังเบ็ดกบสองดาง เว้ย ยังคือเก่าตัวนี้พี่น้อง <laughs> ยังคือเก่า ยังคือเก่า เบิ่ง ไปเบิ่งตัวนั้นก่อน บ่มันถืกคืนนี่ เด้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว <laughs> ถืกแล้ว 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 พี่น้อง พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ นี่ เอ้ย ใหญ่ซะด้วย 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 นี่ พี่น้อง โอ้ เกี่ยวเลย บ่อนเก่า บ่อนเก่า ถืก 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 บ่อนเก่า พี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อย บ่ถืกตัวนี้ สรุปแล้วได้กบสองโต ปลาบ่ได้จักโตเด้อ